ก็ขอให้เธอทุกคนที่มีใจตั้งมั่นในการทำความดีตลอดมาขอให้ความดีของเธอจงตามคุ้มครองรักษาไม่ว่าเธอจะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีสดับรับรดพุทธพจน์คำสั่งสอนขององค์เพพสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีขอผลในการให้ทานเป็นต้นมา จงยังให้เธอมีรากสากลและปรากฏแก่เธอไม่ขาดสายขอผลในการรักษาสิ่งของเธอจงยังให้เธอมีจิตอันมั่นคงแน่วแน่ปราศจากสิ่งที่เป็นเครื่องประทุษร้ายใจของเธอให้เศร้าหมองขอผลในการมีความคล่องตัวในการเจริญภาวนาแลสะสดับรับปังคําสั่งสอนขององค์เสดภาษาสดาจงยังให้เธอจงมีปัญญาเยี่ยงพระอริยสา,าวกของอตั้งแต่พระโสดาปจิตผลจนถึงอรัตถผล ปากฏดขึ้นกับเธอได้สม่ำเสมอต้นเสมอปลายนับแต่ปัดนี้จนกว่าเท้าของเธอทั้งไหนจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทน